สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ กลับมาพบกับคลิปตีบอสปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ บอสห้าดาวนั่นเอง ซึ่งบอสตัวนี้นะครับจะขึ้นซ้ำกับคามิซึรุกิ แต่จะขึ้นกันคนละที่ นั่นคือไปขึ้นที่ซีกโลกใต้นั่นเอง กับเจ้าเท็คคากูยะนะครับ โปเกมอนหมายเลข เจ็ดเก้าเจ็ด นะครับ โปเกมอนพุ่งทะยาน ประเภทโลหะบินนะครับ โดยเท็คคากูยะนะครับ จะเป็น Ultra Beast ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถตรวจพบพลังงานในระดับสูงที่แขนขนาดยักษ์ทั้งสองข้างของมันนะครับ ก็คือเป็นเจ้าเหมือนหน่อไม้อยู่ตรงกลาง แล้วก็มีตอร์ปิโดแขนข้างๆสองอันเนาะ ซึ่งเจ้าเทคคากุยะนะครับ จะขึ้นในพื้นที่ซีกโลกใต้นะครับ ก็คือไม่ได้ขึ้นในประเทศไทยนั่นเองนะคะ เราก็จำเป็นจะต้องให้คนจากต่างประเทศชวนเรามานะครับ ซึ่งผมได้ไปต่อคิวในแอป Pokegenie นะครับ ใครที่ไม่รู้วิธีต่อคิวยังไงก็ลองเข้าไปดูในหน้าโปรไฟล์ของเพจได้เลยนะครับ ก็จะมีสอนวิธีการไปต่อคิวนะครับ ในการไปตีบอสระยะไกลจากประเทศอื่นเนาะ เพราะว่าเทคคากุยะไม่ได้ขึ้นในประเทศเรานะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเพื่อนจากประเทศบราซิลนะครับ ที่เขาเปิดห้องแล้วก็ทำการชวนคนอื่นอีกห้าคนนะครับ ก็คือถ้าเป็นคนที่เขาชวนมาจากที่ไกลเนี่ย เวลาเราเข้ามาในห้อง ตัวเราก็จะเป็นสีจางๆนะครับ แต่ถ้าใครที่ยืนอยู่ใต้ยิมเนี่ย คนนั้นจะเป็นตัวสีเข้มๆนะครับ เวลาอยู่ในห้องล็อบบี้เนาะ แล้วก็โปเกมอนตัวนี้นะครับ มีธาตุก็คือน้องเป็นประเภทโลหะบินนะครับ ดังนั้นธาตุที่น้องแพ้ทางเนี่ยก็จะเป็นไฟกับไฟฟ้านะครับ ก็มีสองธาตุนะครับ ก็เอาจริงทั้งเทคคากุยะแล้วก็ทั้งคามิซึรุกิเนี่ย ก็จะเป็นโปเกมอนไฟที่เขาจะจัดเซตมาให้เราซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ โดย move ของเทคคากุยะนะครับ เขาก็จะมีท่าเร็วเนี่ยเป็นท่าบินกับ Smackdown ที่เป็นท่าหินนะครับ ก็ท่าเร็วก็คือ Air Slash ท่าบินเนาะ แล้วก็ Smackdown ท่าหินนะครับ ก็เอามาเคาน์เตอร์ธาตุไฟได้นะครับ ก็สำหรับท่าหินเนาะ แล้วท่าชาร์จเนี่ยเขาก็มี Body Slam ที่เป็นท่า normal แล้วก็ท่าดิน Bulldoze นะครับ แล้วก็ Heavy Slam Iron Head ที่เป็นท่าเหล็กนะครับ ท่าโลหะนั่นเอง เอาจริงน้องสามารถปิดชีพโปเกมอนไฟเราได้ง่ายๆเลยนะ เพราะว่าเขามีท่าที่ชนะทางโปเกมอนไฟเนาะ แต่ไฟฟ้าเขาก็มีเออ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ดังนั้นก็ ถ้าใครไปตีก็พยายามดูด้วยนะครับว่าเพื่อนในห้องเนี่ยเยอะมากพอหรือเปล่า แต่คิดว่า ไม่มีผลเท่าไหร่นะ ถ้าเกิด สี่คนขึ้นไปเราก็ว่าน่าจะลงนะครับ เพราะว่าน้องก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นเนาะ ดังนั้นถ้าเกิดมีคนชวนไปเนี่ย ถ้าสี่คนเนี่ย น่าจะกำลังดีนะครับ โดย เลเวลที่คู่ควรของน้องนะครับ ไม่ใช่ที่คู่ควรสิเขาเรียกว่าอะไรนะ ซี พี ซี พี ก็คือถ้าไม่ boost สภาพอากาศนะครับ เลเวล ยี่สิบ นั่นเองก็คือ หนึ่งหกเก้าสี่ นะครับ จนถึง หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง นะครับ ก็คือ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง เนี่ยจะเป็น ซี พี สูงสุดก็คือ สี่ ดาวนะครับ ต่ำสุดก็คือ หนึ่งหกเก้าสี่ นะครับ แล้วก็ boost สภาพอากาศนะครับ ก็คือ สองหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ จนถึง สองสองหนึ่งหก นะครับ ก็คือ สองสองหนึ่งหก เป็น สี่ ดาวของการ boost สภาพอากาศนั่นเองนะฮะ และในช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงการเปิดตัวสีแตกต่างหรือ shiny ของเท็คคากุยะแล้วก็คามิซึรุกิเป็นครั้งแรกในเกมโปเกมอนโกด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่ได้เนี่ยก็อย่าลืมไปต่อคิวตีนะครับ หรือว่า ใช้แอปช่วยในการหาเพื่อนช่วยตีนะครับ แต่ถ้าใครมีเพื่อนจากต่างประเทศคอยกดชวนตีเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีเลยนะ เพราะว่าจะได้ลุ้น shiny ได้ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเราสามารถตีไกลได้ห้าครั้งนะครับ ก็ manage เวลาดีๆแล้วกันนะครับ เพราะว่า เผื่อเราเอาไปตีอย่างอื่นเนาะ ถ้าเกิดอยากได้ตัวนี้เยอะๆเนี่ยก็เก็บบัตรตีไกลไว้ตีตัวนี้เอาก็ได้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีได้ shiny สี่ดาวเทคคากุยะนะครับ เพราะว่าคิดว่าน่าจะหาตียากอยู่นะ ถ้าใครได้เนี่ย โคตรโชคดีเลยเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีได้ตัวดีๆนะครับ